เว้ยไอ้เหี้ยแบบกูเหนื่อย
มึงแบบชอบหรือเปล่าขา
เออกูชอบขา
ชอบขา
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮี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 ย
เอ้ยเหนื่อยอ่ะโอ้ยกูเหนื่อยมึงแดกน้ำหน่อย
กูจิ้มไม่โดนตายเฮียตายไอ้เฮีย
ตั้งแคมป์เลยเนี่ยตั้งแล้วเนี่ย
มึงไม่กลัวหรอ
ไม่กลัวใบไม้มาดีไหนว่าแคมป์อยู่ไหนจุดจุด
อยู่นี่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 
จุดจุด จุดจุดเลย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เผาเผาเผาเดินเดินเลิกกาแฟเดินเลิกกาแฟ
ไอ้เหี้ยหุยเลยหุย
อุกะอุกะ อุกะอุไอสัตว์แม่ง
หุยเลยหุยหุยเลยหุยเอา ขา
อุ้ย
มันเสียขา กูต้องการยากูจะตายอีกแล้ว
ดรอปไงก่อน
อ๋อกูจำได้ละกูจำได้แล้ววิธี drop มึงต้องใช้ถาดแล้วมึงเอาของใส่ถาด
คุยเออ เออว่ะไอ้เหี้ยมันอันนั้นนี่ว่ะ
มึงจะไปวาง ไม่ช่วยกูฟาร์มใบไม้เลยประเด็น
ยังไงวะ
เฮ้ย stick หมด
เอามาเอานี่มา นี่มาเอาเชี่ยให้ไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
กูตกใจหมดเลย
กลัวพี่ก็กลัว
เหี้ยมึงกลัวเหรอ
เออไม้ล้มพี่ไม้ล้ม
อุ้ย
แหละอุ้ยหุยเลยหุย
ขาดใบไม้ขาดใบไม้ขาดใบไม้
หุยหุย ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
เฮ้ยเฮีย นี่ได้ข้อมูลแล้วมึงอย่าสับอีกนะมึงอย่าสับกองไฟอีกนะ
แต่หัวมึงเหม่ง
เราต้องแดกเนื้อผู้หญิงเว้ย
เฮ้ย กูอยากกินส่วนสะโพกมันติดพุซซี่อ่ะ
ดิพูดสิ
กูมีตีนด้วยหน่อยนี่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 
เออ
พี่กูได้คิดแล้วแหละกูแบบกดเลข2แล้วถือตีนขึ้นมา อ๋อเย่
นอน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 
นอนนอนกดอะไรนอน
มานอนมานอนหนาวกดแซดกดแซด
กดแซด
เร็ว
โอ้ย
เฮ้ยอ๋อ
หนาว
อ๋ออะ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังไม่ได้ save เลย
อ๋อ
เนาะ
เฮ้ย
แป๊บนึงล่าเฮียก่อน อยากแดกเฮีย
ไหนเฮียมึง อุ้ยเฮียเฮียไอเฮียไอเฮียวิ่งวิ่งวิ่ง
เจอเฮียอีกแล้วตรงนี้แม่งเฮียชุกชุมยังอ่ะ
เนี่ยการแล่เนื้อเหมือนไอเกมนั้นเลย
เกมอะไรวะ เหมือน The Forest เลยเนาะใช่ไหมเหมือน
เกมที่มัน
The Forest เลย
ใช่เหมือนเกม The Forest
เราสร้างบ้านตรงไหนดี ตรงนู้นไหมตรงนู้นไหมนู่นอ่ะ
เดี๋ยว กูพาเมียกูไปอาบน้ำก่อน ลองจะเคนะพี่เดี๋ยวพาน้องอาบน้ำก่อน
พาน้องอาบน้ำเหรอ
อ๋อ
มา
น้องอาบน้ำ เฮียมึงต่างคนต่างมีเมียเฮีย
มึงต้องนี่มึงต้องจับอาบน้ำนี่เอา
มึงล้างน้อง
มา
เอานี่ไงก็จับได้เนี่ยเออ่เออเอออ๋ออ๋อ
ไม โอเค
ตอนมึงแบกกูเห็นเป็นผู้ชายเฮีย
เออกูก็เห็นของมึงเหมือนกัน เราแคมป์กันแถวนี้ก่อนมะ
อยู่น้ำอ่ะ ได้ดิ
นู่นอ่ะอีกฝั่ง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 
ปะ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 
หน้าสร้างหน้าสร้างบนภูเขาบนภูเขา
พาน้องพาลูกเมีย ไม่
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 ตรงนู้นไหมตรงนู้นไหม
เดี๋ยว
นู่นอ่ะ
กูพาเมียกูไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวพาน้องอาบน้ำก่อน
พาน้องอาบน้ำเหรอ
อ๋อ
มา
น้องอาบน้ำเฮียมึงต่างคนต่างมีเมียเฮีย
มึงต้องนี่มึงต้องจับอาบน้ำนี่เอา
มึงล้างน้อง
มา
เอานี่ไงก็จับได้เนี่ย
ไม่
เอ
โอเค
อ ไป
น่าสร้างบนภูเขาบนภูเขา
พาน้องพาลูกเมีย มา
ไม่
เฮียมึงต่างคนต่างมีเมียเฮีย ต่างคนต่างมีเมียเฮีย มา
ไม่
ไม่นะโซลาร่า
โซล่า
ไม่ที่เราต้องไปเว้ย
เราต้องหนี
เรา
เราต้องเอาตัวรอด
จะไม่หวนกลับคืนสู่อดีต เดินหน้าต่อไปเพื่อปัจจุบันโซลาร่าของพี่
เราต้อง move on
นี่จะเอารูไหนเนี่ยเฮีย เอาของมึงก็ได้
เอาอี
กระปุ๋ยกระปุ๋ย
กระปุ๋ย
กระเป๋ากระปุ๋ย ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
นี่ตรงนี้มีแหล่งน้ำมาสร้างบ้านตรงนี้แหละเอก เอาบ้านอะไรดีบ้านอะไรดี
กูล่านกอยู่ เฮ้ยคนป่าเต็มเลยช่วยด้วย อุ้ยมีวูเมนด้วยเอา
มันโดนห่อกูมันโดนห่อกู
ดาอีดาโอลาไดดาโอ
มันไหม้
ลาทำ
แล้ว
ไม้ก่อน
มาเดี๋ยวกูสร้างไอ้นี่ก่อนเฮ้ยเอาเป็นแคมป์ใหญ่ไหมแคมป์ใหญ่เรามันจะได้ไม่แตก
ตัด ได้
ตั้งไว้ตรงนี้เลย
หิวน้ำอ่ะมีหม้อปะครับที่ตากเนื้อยังไงวะดูก่อน เปิดตำราเนี่ยที่ตากเนื้อไม้5 อันเองอุ้ยอุ้ยมึงดูปลาที่ไอ้เหี้ย เหี้ย
อุ้ย อุ้ยตัวเท่าควายเลยเหี้ย
เฮ้ยตากเนื้อปลาได้ไหมตากเนื้อปลาได้ปะ
เหลือช่องหนึ่งช่องสุดท้ายตากนี้
ตากได้ไหม เฮ้ยตากได
เอาไอ้เหี้ยพอตากตัวเล็ก
้
เฮ้ยไอ้ป่ามา3ตัว
ไอปลามาทำตัวกำลังไป I'm going อะ โบ
Help me
หนึ่งเก็บใบไม้ก่อน
มันจะเอาเนื้อเราเอกเร็ว
เนื้อทำไม
ร้องโคตรเศร้าเลยพี่
ไม่กูไม่ยอม ไอ้เหี้ยกูมาแล้วว้า ว้า
มันจะเอาเนื้อไปเร็ว เราต้องขู่แบบคนป่า
อีกกับอี
อู้อู้
วูเมนวูเมน้วูเมนวูเมนวูเมน้วูเมน
อู อู้ อู กูโดนวูแมนต่อย
ยังไงวะ ก้าวร้าวเหรอก้าวร้าวเหรอ
มึงก้าวร้าวเหรอไอ้สัตว์ มึงโดดเหรอ
โดดใส่
มึงโดดเหรอ
โดดใส่เหรอโดดใส่เหรอโดด
โดดเหรอเอ้ากูแทงโดนมึง เฮ้ยมันตายหนิแล้วมันตายหนิแล้วเอ้ยมันยังหายใจ
เฮ้ยตัวอีกตัว ตัวนึงตัวนึง
หายใจเหรอฮะ
อย่าดูเชิงอย่าดูเชิงกับกูปลา
เดือน
ได้เลย
หอกใส่นะเอาดูเชิงกับกูอ่ะ
ม่วงมากเลย
ไอ้สัตว์กูว่าจะแน่
ฮัลโหลพี่น้องฟอร์มกูลื่นมาก
มึงนี่แม่งขี้เหมือนจริงนะไอ้เหี้ยกูก็ลื่นกูไม่เห็นพูดเลย
โอ้หมูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่
ปรับกากมันก็ยัง
ถ้ามึงมัวแต่ปรับภาพมึงระวังมึงจะเดินไม่ถึงบ้าน
ทุกคนกลัวจะโดนตัวกลัวจะโดนคนไม่แก้ผ้าคนแก้ผ้าฆ่าตาย
มายัง
ตกใจหมดดิ
ไอ้เฮียนี่ก่อกู
มากินข้าวเร็ว
นี่เดี๋ยววิธีเข้าบ้าน
เดี๋ยวข้าวไหม้
มานี่มานี่มานี่
สันลา
มากินข้าวเร็วเดี๋ยวไหม้
ง่ายนะ
ไหน
ไอ้เหี้ยอยู่ๆไอ้เคสปาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายเย่
โคตรเท่
เราไม่ตายพี่น้องเขาอืดจังเลย
ไปเผาน้องเคก่อน
คารวันตายใส่เฮีย
ไอ้เฮีย นี่นะกูจะรัวดาบใส่ มึง
ตื้อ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 
โอ้ my gosh
Let's go
โดยที่ไม่ต้องเปิด
Let's
แมปใน Google เฮ้ยมันนี่ข้าวเอ็ก
Let's go
มึงจะทำกำแพงไอ้นี่ไงมึงจะทำกำแพงมา
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มึ
โคตรน่ากลัวเลยโคตรน่ากลัวเลย
ง
เฮ้ย
กูจะตายเฮีย
ตายตายตาย ตายแล้วโอ๊ต
กูหายใจไม่ออกอะ
ไอ
มัน
โอ้น่ากลัวมาก
ไอ้
โอ้ย
Come on let's go
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อืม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 
บอมเบอร์โกงจังวะ กูว่าแล้วทำไมมันให้มาแค่สองตัว ถ้ามันให้สี่ตัวขึ้นมานะโอ้โหไอ้เหี้ย อร่อยห่อไอ้สัส
มึงนั่งแล้วแบบอืม